ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับโอดินนะครับ วันนี้เราจะมาอ่าทำการทดลองอ่าโค้กกับเมนทอสนะครับ เราจะเอาอ่าเมนทอสใส่ลงไปในโค้กนะครับ นะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราเอ่อเปิดเปิดโค้กก่อนดีกว่า โอเค ต่อไปเรามาเปิดเมนทอสก่อน ปิดก่อนเดี๋ยวมันหก โอเค นี่เมนทอสขาวๆ นี่ จะมาเปิดกันมาดูว่าจะเป็นยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยผมมันมาแล้วทุกคน <laughs> โอ้สิครับทุกคน นี่ มันขึ้นมานิดเดียว เราจะลองใส่เพิ่มดูนะครับ ว้าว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 มันมาแล้วอ้าวดูสิมันพุ่ง นี่โหลองลองดื่มดู ดื่มได้ ถ้าเกิดเราปิดฝา ถ้าเกิดปิดฝามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย